ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เวลาแห่งรัก บทที่ 50 ได้ยินพี่สามกล่าวถึงเรื่องที่นางตัดสินใจปล่อยวางชั่วขณะ สีหน้าฮวาหลิวหลีเคร่งขรึมโดยพลัน เกิดอันใดขึ้นหรือว่าฉังคงรับรู้ถึงความผิดปกติทางอารมณ์ของน้องสาว ไม่มีอันใดเจ้าค่ะ อย่าได้กล่าวถึงเรื่องในการก่อนเลย วาหลิวหลีสูดลมหายใจลึก ก่อนที่ข้าจะอายุครบ 20 ปี ยังไม่คิดถึงเรื่องนี้ เป็นเช่นนั้นได้ก็ดี ว่าฉังคงผงกศีรษะ ความปลาบปลื้มยินดี ปรากฏบนใบหน้า เจ้าอายุยังน้อยจมูกมุ่นแต่กับความงาม หาได้ใช่เรื่องดีไหม พี่สาม ก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้ ว่าหลิวหลีมองเขาสีหน้าไร้ความรู้สึก ถ้าไม่เพราะต้องการพูดให้เจ้าสบายใจ พี่ก็ไม่มีทางทำผิดต่อมโนธรรมในใจหรอก ว่าฉางคงลอบถอนหายใจโล่งอก ก่อนมาเมืองหลวง เขายังกังวลว่าความเจริญรุ่งเรือง และครึกครื้นของเมืองหลวงจะทำให้น้องสาวหลงระเริง ยังดีที่นอกจากหาเรื่องต่อปากต่อคำกับเด็กสาวชาวเมืองหลวง ไม่กี่คนนั้นแล้ว นางก็ไม่ได้ก่อเรื่องใดๆให้หนักใจ นิสัยลุ่มหลงรูปโฉมภายนอกของนางยามนี้ ก็ได้รับการแก้ไขแล้ว นับว่าเป็นเรื่องดี ไม่ง่ายนะ ที่เจ้าเปลี่ยนความคิด ใครทำให้เจ้าคิดตกหรือ น้องสาว เปลี่ยนแปลงความตั้งใจเดิม จะต้องมีสาเหตุเป็นแน่ หลายวันก่อนข้าคุยเรื่อยเปื่อย กับรัชทายาทและไทเฮา ไม่ต้องพูดแล้วพี่เข้าใจ ว่าฉางคงได้แต่ลอบถอนหายใจ อันใดที่ว่าไม่ลุ่มหลงความงาม ที่แท้ก็หมกมุ่นกับความงามจนไม่ลืมหูลืมตากระทั่ง ไม่ต้องการในบำเรออีกแล้ว เขาน่าจะรู้ว่าน้องสาวเขาไม่ใช่คนที่เขาจะวางใจได้ง่ายๆ พี่สามไม่ต้องอธิบาย พี่สามเข้าใจ ว่าฉางคงตบไหล่น้องสาวเบาๆ รีบเข้านอนเถอะ หวังให้น้องสาว สิ้นความสนใจ เรื่องบุรุษรูปงาม ไม่สู้ตนเองเข้านอนเร็วหน่อยจะได้นอนฝันหวาน ในฝันอันใดก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ว่าหลิวหลียกสองมือขึ้นเท้าคาง แต่น้องนอนไม่หลับ พี่น้องคุยกับน้องหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะ ว่าฉางคงที่เพิ่งจะลุกขึ้นยืน นั่งแปะลงที่เดิม คุยเรื่องใดหรือ คุยเรื่องรัชทายาท เช่น เรื่องในอดีตของเขา ปกติเขาโปรดอันใด อาจเป็นเพราะรัชทายาทเป็นชายหนุ่มรูปงามที่ไร้คนเทียบเทียม หรืออาจเป็นเพราะนางเข้ากับรัชทายาทได้ดี ยามพำนักในวังหลวง นางมีโอกาสได้กินของอร่อยๆ ที่ตำหนักบูรพาเป็นประจำ ทำให้วาหลิวหลีรู้สึกเห็นใจรัชทายาทต่างไปจากปกติ จู่ๆพี่ก็ง่วงนอนแล้ว ว่าฉางคงอ้าปากหาว ลุกขึ้น เอ่ยกับน้องสาวว่า วันพรุ่งพี่ยังต้องทบทวนตำราไม่อยู่คุยกับเจ้าแล้วว่าหลิวหลี ผู้ชายเปลี่ยนใจง่ายดังที่เขาว่าจริงๆรวมถึงพี่สามของนางด้วยว่าฉังคงยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นห่วงยามนี้น้องสาวอยากรู้ถึงขนาดที่ว่ารัชทายาทชอบอันใดหรือนางจะหลงเสน่ห์รัชทายาทเขาแล้วจริงๆหรือหากกล่าวถึงรูปลักษณ์ภายนอกรัชทายาทนับเป็นพระบรมวงศ์ที่หล่อเหลาในระดับสูงสุดหากกล่าวถึงสติปัญญาองค์ชายอื่นๆเทียบไม่ได้แม้แต่น้อยหากกล่าวถึงระดับความโปรดปรานทั่วทั้งเมืองหลวงมีใคร ไม่รู้บ้างว่าโอรสที่ฮ่องเต้โปรดปรานที่สุดคือรัชทายาทมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเรื่องความลับของรัชทายาทว่ากันว่าเคยมีเด็กสาวคิดจะหว่านเสน่ห์เขาแต่ปรากฏว่ารัชทายาทเหน็บแนมนางอย่างเลือดเย็นหน้าตาไม่ดีเท่าเราเราส่องคันช่องทุกวันมีหรือจะถูกเจ้าจับได้ต่อมามีสตรีชนชั้นสูงที่รูปโฉมงดงามตั้งใจเข้าหารัชทายาทรัชทายาทกลับชี้ไปยังไก่ป่าที่อยู่บนต้นไม้ต่อหน้าหญิงผู้นั้นผู้เจ้าดูนกบนกิ่งไม้นั่นสิท่าทางไซขนของมันดูแล้วเหมือนไก่บ้านหรือไม่สตรีชนชั้นสูงผู้นั้นโกรธจัด ปิดหน้าหนีไปด้วยความอับอายหากรัชทายาทกลับยิงไก่ป่าตัวนั้นตกลงมาแล้วถอนขนหางของมันออกมาทำพัดจากนั้นยังจงใจหยิบพัดเล่มนั้นออกมาพัดเล่นต่อหน้าบิดาของสตรีชนชั้นสูงคนนั้นนับแต่นั้นมาแม้รัชทายาทจะเป็นบุรุษงามที่มีรูปโฉมโดดเด่นเหนือผู้อื่นแต่ก็ไม่มีสตรีชนชั้นสูงคนใดกล้าเสนอหน้าต่อหน้าเขาอีกเลยเป็นสตรีชนชั้นสูงอยู่ดีๆใครอยากจะเป็นไก่ป่ากันเล่าเพราะเรื่องนี้จึงเกิดข่าวลือเรื่องวาจาที่ไร้น้ำใจของรัชทายาทแพร่สะพัดออกไปยังมีคนตำหนิเป็นการส่วนตัวว่ารัชทายาทวางอำนาจข่มเหงผู้อื่นเช่นนี้ฮ่องเต้จะทนต่อไปได้อีกนานเท่าไรฮ่องเต้จะอดทนกับรัชทายาทได้นานเท่าไหร่ วาฉางคงไม่ได้สนใจเขากังวลว่าถ้าน้องสาวของเขาอยู่กับรัชทายาทแล้วจะเป็นอย่างไรคนหนึ่งปากร้ายคนหนึ่งมือไว หากอยู่ด้วยกันน่าจะเกิดการบาดเจ็บหรือไม่ก็ล้มตายกันไปข้างหนึ่งแน่เขาเดินวนเวียนอยู่ในห้องสองรอบก่อนวิ่งไปหาบิดามารดาที่เรือนใหญ่ขณะนี้ฮวาอิ่งถิงและเว่ยหมิงเย่ยังไม่เข้านอนสองสามีภรรยานั่งชมจันทร์ในสวนเมื่อเห็นบุตรชายเดินเข้ามาทำลายบรรยากาศฮวาอิ่งถิงกระแอมเบาๆก่อนจะวางจอกสุราลงฉางคงจะมาดึกดื่นป่านนี้มีอันใดหรือมีเรื่องใหญ่ขอรับว่าฉางคงนั่งแซะข้างโต๊ะพอได้กลิ่นสุราก็เอ่ยอย่างอดไม่ได้ว่าท่านพ่อข้าจำได้ว่าตอนนั้นท่านพ่อบอกเองว่าท่านเตรียมสุราไหนี้เอาไว้ให้ข้าดื่มตอนแต่งสะใภ้ พอรอเจ้าเกือบ20 ปี ยังไม่เห็นเจ้าพาลูกสะใภ้มาให้พ่อสักคน จะทิ้งสุราแห่งนี้เอาไว้ก็น่าเสียดายเมซูให้พ่อกับแม่เจ้าดื่มดีกว่าว่ายิ่งถิงกล่าวถึงการแอบดื่มสุราที่เป็นของบุตรชายโดยที่ไม่รู้สึกซ้ำยังช่วยรินสุราที่พร่องในจอกให้กับเว่ยหมิงเย่ด้วยว่าฉังคงอับจนคำพูดผู้ที่แอบดื่มสุราเป็นบิดามารดาแม้เขาจะทำอย่างไรได้นอกจากยิ้มแห้งๆและช่วยรินสุราให้ทั้งสองคนที่ลูกมาคืนนี้ก็เพราะเรื่องน้องเล็กขอรับน้องเล็กของเจ้ายังจะมีเรื่องใดได้อีกว่าอิงถิงจิบสุราอึกหนึ่งนางเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดทั้งยังน่าเอ็นดูมาตั้งแต่เล็กเห็นท่าทีที่บิดามั่นใจในตัวน้องสาวอย่างไร้ขีดจำกัดแล้วว่าฉังคงก็เอ่ยว่า เดิมน้องเล็กก็ไม่มีเรื่องใดแต่นางชอบรัชทายาทขอรับนี่ก็เลยเป็นเรื่องเขาคิดว่าพอสิ้นประโยคนี้แล้วบิดามารดาจะตื่นตกใจแต่ที่ใดได้บิดาฉวยโอกาสนี้ดื่มสุรามากขึ้นอีก2 จอกเรื่องนี้ทำพ่อตกใจจริงๆต้องดื่มระงับความตกใจสัก2 จอกพอดื่มจอกที่3เว่ยหมิงเย่ถลึงตาใส่หัวยิ่งถิงคราหนึ่งเขาจึงยอมวางจอกสุราลงอย่างหงอยๆว่าฉังคงมองไม่เห็นความตกใจบนสีหน้าเฉยเมยของบิดาแต่อย่างใดแม่รู้เรื่องที่หลิวหลีใกล้ชิดกับรัชทายาทค่อนข้างมากนั้นแล้วเว่ยหมิงเย่เอ่ยยามนี้หลิวหลียังเล็กอยู่ยังไม่มีความแน่นอนอันใดทั้งนั้นหากผู้ใหญ่ในครอบครัวอย่างพวกเราควบคุมมากจนเกินไปก็จะเสียเรื่อง นางเห็นการจากเป็นจากตายที่ชายแดนตั้งแต่เล็กยังคงมีความคิดต่อต้านเรื่องคู่รักที่ครองคู่กันจนแก่เฒ่าโดยไม่รู้ตัวเว่ยหมิงเย่ถอนหายใจรัชทายาทก็ดีหรือจะเป็นผู้อื่นก็ไม่เป็นไร แล้วแต่นางเถอะไม่มีผู้ใดควบคุมความเป็นความตายการพลัดพรากจากลาได้เมื่อเห็นมากเข้านอกจากจะไม่มีใจคิดเรื่องความรักแล้วยังหวาดกลัวด้วยบางทีในใจของฮัวหลิวหลีหากต้องการ คนคนหนึ่งอย่างลึกซึ้งดื่มด่ำไม่สู้ให้นางอยู่ห่างๆจากความรักอยู่อย่างอิสระตายอย่างอิสระจะดีกว่าแต่ฮ่องเต้ทางโน้นว่าฉังคงเป็นกังวลฮ่องเต้โปรดให้คนข้างพระวรกายตรงไปตรงมายิ่งตรงไปตรงมามากเท่าไหร่ก็ยิ่งทรงเชื่อพระทัยมากเท่านั้นกลายเป็นว่าหากทำลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆจะก่อให้เกิดปัญหาว่าอิงถิงเข้าใจอุปนิสัยของฮ่องเต้ซางหลงดีฮ่องเต้ทรงแตกต่างจากฮ่องเต้องค์อื่นๆจะไม่ต้องกังวลให้มากนักว่าฉังคงนึกถึงข่าวลือสารพัดที่แพร่สะพัดอยู่ข้างนอกแล้วผงกศีรษะรับอย่างเคร่งเครียดลูกทราบแล้วขอรับ ท่านพ่อท่านแม่รู้จักฮ่องเต้นับตั้งแต่เยาว์วัยคงจะเข้าใจอุปนิสัยและความคิดของฮ่องเต้มากกว่าเขาในเมื่อท่านทั้งสองบอกว่าไม่เป็นปัญหาแสดงว่าต้องไม่มีปัญหาสามคนมองตากันแวบหนึ่งก่อนเงียบเสียงลงพร้อมกับเปี่ยมไปด้วยความกังวลใจหากวันใดน้องสาวเจ้าทนไม่ไหวแล้วลงมือกับรัชทายาทยามนั้นพ่อจะทูลฮ่องเต้ว่าอย่างไรดี ยามนี้ในตำหนักเฉินหยางฮ่องเต้ซางหลงมองดวงจันทร์พลางถอนหายใจซานไฉจะว่าเราทำถูกหรือไม่ฮ่องเต้ซางหลงมีสีหน้ากลัดกลุ้มโอรสคนโปรดมีนิสัยอย่างไรเขารู้ดีแก่ใจทุกอย่างแต่เขาจะลำเอียงเพียงใดก็มิอาจกล่าวสิ่งที่ขัดต่อมโนธรรมในใจว่ารัชทายาทเป็นชายหนุ่มรูปงามนิสัยดีพร้อมอ่อนโยนจิตใจกว้างขวางช่างเอาอกเอาใจและให้อภัยผู้อื่นบุตรีสกุลฮวานั่นรูปร่างแบบบางคล้ายจะถูกลมพัดไปได้ทุกเมื่อ แบบนี้นางจะทนกับความปากร้ายของรัชทายาทได้อย่างไร หากโมโหจนหาทางออกไม่ได้ถูกยั่วโมโหจนเสียชีวิตเขาจะไปหาบุตรีจากที่ใดมาคืนอิ่งถิงเล่า เฮ้อจะว่าคราวนี้เราจะพูดอย่างไรดีเพราะเรื่องนี้ทำฮ่องเต้ซางหลงผมร่วงไปแล้วหลายเส้นจะให้เขาเดินไปพูดต่อหน้าฮวาอิ่งถิงอย่างตรงไปตรงมาว่านี่อิงถิงแม้บุตรชายคนโตของเราจะไม่ชอบบุตรีของเจ้าแต่ลูกสามของเรากลับถูกใจนางอย่างนั้นพวกเจ้า หาวันดีๆจัดพิธีสมรสให้พวกเขาดีหรือไม่ถึงเขาจะกล้าจินตนาการว่าฮวาอิ่งถิงจะตอบสนองอย่างไรแต่ก็ไม่กล้าคิดเลยไปถึงว่าเว่ยหมิงเย่จะมีท่าทีอย่างไรแม้ว่าฮ่องเต้จะไม่ควรหน้าด้านไร้อย่างอาเยี่ยงนี้ยิ่งกว่านั้นมารดาของฮวาหลิวลีก็ยังเป็นเว่ยหมิงเย่ฝ่าบาท แม้กระหม่อมจะไม่เข้าใจว่าในเรื่องของความรักชายหญิงแต่กระหม่อมยังพอเข้าใจเรื่องจิตใจอยู่บ้างพะยะค่ะ เจ้าสารไฉกล่าวบุรุษไร้น้ำใจในโลกนี้เป็นเพราะเขายังไม่พบสตรีที่ตนเองมีใจให้หากพบเจอเมื่อไรย่อมยินดีเก็บงำนิสัยและความเคยชินของตนเองต่อหน้าสตรีนางนั้นเพียงเพื่อได้เห็นรอยยิ้มของนางสักคราหากมีหญิงสาวที่ทำให้เขาเข้าใจบ้างดึกดื่นค่อนคืนถึงจะหลับแล้วเราก็ต้องยิ้มจนกว่าจะตื่นเป็นแน่ฮ่องเต้ซางหลงมักสงสัยว่าเขาดีกับบุตรชายทั้งหลายมากเกินไปจนลูกแต่ละคนมีนิสัยประหลาดคนที่เงียบก็เงียบคนที่เขลาก็เขลากว่าจะมีคนที่ถูกใจเขาสักคนก็ยังเกียจคร้าน หากจู่ๆนึกอยากจะขยันขันแข็งขึ้นมายังต้องให้พ่ออย่างเขาออกหน้าให้ มีหนำซ้ำยังต้องช่วยตามล้างตามเช็ดให้อีกต่างหาก ไทเฮามักปลอบใจว่ารอให้เด็กๆมีครอบครัวแล้วก็จะดีขึ้นเองหากปล่อยให้พวกเขาหาภรรยากันตามใจชอบไม่เพียงไม่ดีขึ้นแต่อาจจะแย่ลงก็เป็นได้อาทิการมั่นหมายของเจ้าใหญ่ เดิมเขาคิดว่าลินโจเคยเป็นถึงจ้วงหยวนเป็นถึงเจ้าเมืองหยงโจเป็นที่นิยมชมชอบของราษฎรมากมายน่าจะเลี้ยงดูบุตรสาวให้ฉลาดปราดเปรื่องอยู่กับเจ้าใหญ่จะช่วยกันส่งเสริมกันและกันปรากฏว่าบุตรีหลินโจฉลาดจริงๆฉลาดเกินไป ยังไม่ทันได้เป็นชายาอ๋องก็เริ่มคาดการถึงอนาคตของขุนนางราชสำนักแล้วว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร เจ้ารองวันทั้งวันเอาแต่ดื่มกินใช้ชีวิตสุขสำราญไม่มีความคิดเห็นเป็นของตนเองเจ้าใหญ่กับรัชทายาททำอะไรก็ทำตามสมองเจ้ารองยังสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ด้วยซ้ำเจ้าสี่วันทั้งวันไม่พูดไม่จาไม่รู้เอานิสัยเงียบขรึมเก็บตัวแบบนี้มาจากใครเจ้าห้าดูแล้วก็ดีมากงามสง่าน่ามองไม่ว่าจะเป็นอากัปกิริยาหรือวาจาล้วนเป็นองค์ชายเต็มเปี่ยมแต่ลูกคนนี้พอกล่าวถึงการวาดภาพเท่านั้นก็ผิดปกติทันทีเป็นฮ่องเต้เหนื่อยแล้วเป็นพ่อคนยิ่งเหนื่อยกว่าการเป็นคนนั้นไม่ง่ายเลยจริงๆฮ่องเต้ซางหลงได้แต่รำพึงรำพันในใจไม่รู้จบรัชทายาททรงหาสิ่งใดหรือพะยะค่ะในคลังส่วนตัวของตำหนักบูรพามีของโบราณล้ำค่าและอัญมณีงดงามวางอยู่เต็มไปหมดขันทีรับใช้ใกล้ชิดหลายคนเข้ามาช่วยรัชทายาทหารายการของกำนันเมื่อ9 ปีก่อนสุดท้ายก็หาหีบใส่ของที่ปิดด้วยกระดาษเขียนว่าของกำนันในการย้ายตำหนักที่วางอยู่ตรงมุมด้านหนึ่งพบ นี่เป็นของกำนันที่แม่ทัพฮวามอบให้เราตอนที่เราย้ายมายังตำหนักนี้ใช่หรือไม่รัชทายาทมองหีบไม้ที่เก่าคร่ำคร่าแล้วค่อยๆเปิดฝาหีบขึ้นแม้ของในคลังส่วนตัวจะมีมากแต่ก็มีขันทีคอยปัดกวาดทำความสะอาดทุกวันจึงไม่มีฝุ่นละอองแม้แต่น้อยทว่าของบางอย่างในหีบก็กลายสภาพเป็นของเก่าเก็บไปแล้วรัชทายาทก้มลงหยิบตุ๊กตาเด็ก ตัวเล็กๆ2 ตัวขึ้นที่อยู่ก้นหีบออกมา เหตุใดแม่ทัพฮวาจึงส่งของประเภทนี้เข้าวังมาได้ขันทีคนสนิทคนหนึ่งมองตุ๊กตาพวกนี้อย่างตื่นตระหนกสิ่งของเหล่านี้นอกจากผู้รับใช้ใกล้ชิดรัชทายาทจะเป็นคนทำให้คนอื่นๆมิอาจนำของเหล่านี้เข้ามาได้ข้อแรก ของประเภทนี้มักถูกใช้ในทางไม่ดีง่าย ก่อนหน้านี้มีองค์ชายของราชวงศ์ก่อนได้รับตุ๊กตาประเภทนี้สุดท้ายมีคนค้นพบว่าภายในท้องตุ๊กตามียานสาปแช่งซ่อนเอาไว้ดังนั้นราชวงศ์ปัจจุบันแม้ไม่มีกฎระเบียบที่เขียนไว้อย่างชัดเจนแต่ยามที่ขุนนางราชสำนักทั้งหลายมอบของกำนันแก่องค์ชาย จะไม่ส่งสิ่งของประเภทนี้ให้ยกเว้นผู้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากข้อ 2 ปกติสิ่งของที่รัชทายาทใช้จะทำมาจากวัสดุชั้นเยี่ยมตุ๊กตาผ้าฝ้ายธรรมดาธรรมดามิอาจนับเป็นของที่นำมามอบได้ เหตุใดจะไม่ได้เล่ารัชทายาทพลิกตุ๊กตาอย่างละเอียดการเย็บตุ๊กตาทำอย่างปราณีตใบหน้าของมันกลมอิ่มดูแล้วเป็นเด็กสมบูรณ์ท้องก็กลมป่องบีบลงไปก็ให้ความรู้สึกนุ่มมือรู้ว่าไม่มีสิ่งอื่นใดซ่อนอยู่ในนั้นเหมาะกับเด็กเล็กถอดเล่นเราชอบเป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากรัชทายาทเดินออกมาจากคลังส่วนตัวและนำตุ๊กตาสองตัวนี้เข้าไปในห้องนอนตุ๊กตาน่ารักถึงเพียงนี้ตอนนั้นที่หลิวหลีแอบยัดพวกมันเข้ามาในหีบจะต้องยิ่งน่ารักกว่านี้ถ้าตอนนั้นเขาเจอตุ๊กตาสองตัวนี้เร็วสักหน่อยก็คงจะดี ตุ๊กตาสองตัวเป็นตุ๊กตาชายหนึ่งตัวหญิงหนึ่งตัว เมื่อวางคู่กัน รัชทายาทก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีจึงเรียกขันทีเข้ามา ไปหาคนสร้างห้องสวยๆให้ห้องหนึ่ง รัชทายาทมีพระประสงค์ จะให้สร้างห้องใดพะยะค่ะ ขันทีถามอย่างงุนงง คิดไม่ถึงว่ารัชทายาทโตเพียงนี้แล้วกลับชอบเล่นตุ๊กตา ห้องหอ รัชทายาทพูดแฝงใน แล้วหาคนมาตัดชุดวิวาให้ตุ๊กตาหนึ่งชุดด้วย ขันทีตอบรับบ่าวทราบแล้วพะยะค่ะ เมื่อขันทีล่าถอยออกไป รัชทายาทจิ้มหน้าตุ๊กตาสองสามที เจ้านายของพวกเจ้าส่งพวกเจ้ามาให้เรา เราสมควรตอบแทนนางอย่างไรเดียวหรือเขาเปลี่ยนท่าให้ตุ๊กตาด้วยการจับหน้าตุ๊กตาให้แนบชิดกัน มิสู้มอบร่างกายตอบแทนดีกว่า ในฐานะนักพรตผู้มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองหลวง ชิงหุยได้รับการยกย่องเลื่อมใสจากผู้คนนับไม่ถ้วน มีผู้ที่มีฐานะบางคนยอมจ่ายเงินนับพันตำลึงทอง โดยไม่เสียดายเพื่อให้เขาดูนรรักษ์ให้ เมื่อรู้ว่านักพรตชิงหุยจัดพิธีสวดมนต์ คนมากมายจึงอยากเข้าร่วมพิธีนี้ด้วย แต่พอมาถึงเชิงเขาก็เห็นทหารยืนรักษาการอยู่เต็มไปหมด จึงเดาได้ว่าคราวนี้ต้องมีผู้สูงศักดิ์เข้าร่วมพิธีด้วยเป็นแน่ จึงทำได้เพียงนั่งดื่มกินน้ำชาของว่างอยู่แถวนั้นเพื่อสัมผัสบรรยากาศของพิธีการที่กำลังจะเริ่มขึ้น ทุกครั้งที่มีการจัดพิธีกรรมเช่นนี้พ่อค้าแผงลอยแถวนั้นจะดีใจเป็นที่สุด พวกเขาตั้งแผงค้าขาย เข้ามาจับจองพื้นที่ที่เชิงเขากันตั้งแต่เช้าตรู่ได้เงินจากผู้ที่อยากมาร่วมงานไม่น้อย นักพรตทั้งหลายก็เข้าใจดีถึงความรู้สึกของทุกคนที่อยากเข้าร่วมพิธีจึงสร้างเวทีขึ้น ที่เชิงเขาเพื่อแสดงหมัดมวยร่ายรำกระบี่ จนชาวบ้านส่งเสียงโห่ร้องอย่างพึงใจ ภายในรถม้า เจียหมิ่นมองฮวาหลิวหลีที่ง่วงงุนอย่างเห็นได้ชัด และอดทักไม่ได้ว่า เมื่อคืนเจ้าทำอันใดถึงได้นอนดึกขนาดนั้น ฝันถึงคนงาม ฮวาหลิวหลีอ้าปากหาวนางได้กลิ่นหอมของอาหารก็พยายามลืมตาปรือๆขึ้น อย่างสลึมสลือ ถึงแล้วหรือ ใกล้จะถึงแล้ว เจียหมิ่น ปัดผ้าม่านขึ้นดูแวบหนึ่งก่อนจะชี้ไปยังเด็กๆ ที่วิ่งไปมาแถวนั้น เด็กๆพวกนั้นยังกระฉับกระเฉงกว่าเจ้าซะอีก เจ้าพูดมีเหตุผล เมซูข้ากลับไปนอนต่อดีกว่า ข้าหมายความว่าเจ้าต้องลำบากไม่น้อยกว่าจะมาร่วมพิธีสวดมนต์ครานี้ เจียหมิ่นกลัวฮวาหลิวหลีจะกลับจวนจริงๆจึงรีบปราม ไหนก็มาแล้ว จะกลับก็ลำบากเปล่าๆ รถม้าจอดที่เชิงเขา องครักษ์ทั้งหลายดูป้ายห้อย ข้างเอวของฮวาหลิวหลีและเจียหมิ่นผาดหนึ่งแล้วคำนัก แล้วปล่อยให้พวกนางเดินขึ้นไป พี่เจียมินวาหลิวหลีเดินไปได้สองก้าวก็มองเจียมินยิ้มยิ้มพี่ก็รู้ว่าข้าอ่อนแอไร้เรี่ยวแรงเจียมินมองบันไดหินที่ทอดยาวขึ้นไปบนเขาก่อนหันมองฮวาหลิวหลีที่ยื่นมือมาตรงหน้านางคำปฏิเสธปรากฏเต็มในตาหลิวหลีผ้าเช็ดหน้าขาวตกลงกลางฝ่ามือของฮวาหลิวหลีฝ่ามืออุ่นร้อนกอดกุมมือของนางเอาไว้เราจะจูงเจ้าขึ้นไปเองรัชทายาทมองฮวาหลิวหลีเจียหมินเป็นหญิงดูแลเจ้าได้ไม่ดีเท่าเราเจียหมินถอยออกไปสองก้าวไปยืนเงียบๆอยู่ด้านข้างท่านเป็นรัชทายาทจะเอ่ยคำใดก็แล้วแต่ท่านเลยนางมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วแวบหนึ่งพอแน่ใจว่าไม่มีคนตระกูลใหญ่อยู่แถวนั้นค่อยลอบระบายลมหายใจโล่งอกไม่สิผู้ที่จูงมือก็คือรัชทายาทและฮวาหลิวหลีเหตุใดนางจะต้องเป็นกังวลด้วยมานี่รัชทายาทยิ้มให้กับฮวาหลิวหลีรอยยิ้มหน้ามองนั้นทำฮวาหลิวหลีรู้สึกคันหัวใจยิบยิบมีหรือจะยอมปล่อยมืออีกฝ่ายรัชทายาทค่อยๆก้าวเดินพลางกล่าวเสียงค่อยว่าเราชอบตุ๊กตาที่เจ้าให้เรามากส่งหาพบแล้วหรือเพคะฮวาหลิวหลีถามด้วยความประหลาดใจไม่น้อยเพราะเป็นของกำนันที่แม่ทัพทั้งสองมอบให้เรานึกเสียดายจึงไม่เคยให้ใครแยกออกมาไปเก็บที่อื่นรัชทายาทหันมองนางดีที่ไม่ได้ทำเช่นนั้นเราถึงได้เห็นของกำนันที่เจ้าส่งมาให้เมื่อหลายปีที่แล้วตอนนั้นหม่อมฉันยังเด็กนักไม่เข้าใจอันใดสักอย่างวาหลิวหลีคลี่ยิ้มยังดีที่ไม่ได้ก่อเรื่องวุ่นวายมิเช่นนั้นยามนั้นเราคงชอบของที่เจ้าให้เรามากเหมือนกันรัชทายาทกุมมือฮวาหลิวหลีแน่นแม้นมีผ้าเช็ดหน้าขวางอยู่อีกชั้นหนึ่งแต่เขายังรับรู้ได้ถึงความอ่อนนุ่มและอบอุ่นจากฝ่ามือของฮวาหลิวหลีอย่างชัดเจนนั่นเป็นคำอวยพรที่จริงใจที่สุดของเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งเราจะไม่ชอบได้อย่างไรเล่าวาหลิวหลีได้ยินถ้อยคำเหล่านี้แล้วก็เขินอายอย่างบอกไม่ถูกทั้งยังรู้สึกพึงใจที่บรรยายออกมาไม่ได้อีกหลายส่วนมีคนให้ความสำคัญกับของกำนันที่ตนมอบให้ครั้งยังเป็นเด็กไม่รู้ประสาไม่ว่าใครก็ย่อมซาบซึ้งใจทั้งนั้นรัชทายาทเป็นชายหนุ่มอ่อนโยนที่หาได้ยากคนหนึ่งจริงๆเราให้คนสร้างห้องงามๆแล้วตัดเสื้อผ้าสวยๆให้พวกนั้นด้วยรอเจ้าเข้าวังครั้งหน้าเราจะพาเจ้าไปเยี่ยมพวกนั้นรัชทายาทชะงักเท้าเล็กน้อยยามเมื่อเห็นอิงอ๋องและองค์หญิงรองยืนอยู่ข้างหน้าอิงอ๋องมองมือที่จับจูงกันอยู่ของคนทั้งสองลูกตาปูดโปนโตกว่าเดิมร่างกายขององค์หญิงฝูโซ่ไม่แข็งแรงเราเลยพานางขึ้นมาด้วยกันเมื่ออยู่ต่อหน้าพี่ชายพี่สาวสีหน้าท่าทางของรัชทายาทเฉยเมยขึ้นมาและมิได้ปล่อยมือที่จูงมือวาหลิวหลีอิงอ๋องยังไม่ทันกล่าวคำองค์หญิงรองก็เอ่ยก่อนรัชทายาททรงใส่พระทัยผู้อื่นจริงๆเมื่อครู่พวกเราได้ยินว่านักพรตชิงหุยบอกว่ารัชทายาทจะเสด็จมาร่วมพิธีด้วยพวกเราเลยมารอรับเสด็จตรงนี้ เชิญเสด็จเถิดเพคะ องค์หญิงรองเบี่ยงตัวไปด้านข้างแสดงถึงความเคารพรัชทายาท นางสังเกตเห็นเจียมินที่ตามมาด้านหลัง จึงเอ่ยถามอย่างหล่าวใจว่า เจียมินเจ้าโดยเสด็จมาพร้อมกับ รัชทายาทและองค์หญิงฝูเซ่าด้วยหรือ ปกติแล้วเจียมินเข้ากับฮวาหลิวหลีไม่ค่อยได้ ซ้ำยังชอบอยู่ห่างๆรัชทายาทไม่ใช่หรือ เหตุใดวันนี้ทั้งสามคนจึงมาด้วยกัน หลายปีที่ผ่านมาองค์หญิงซุนอัน สนับสนุนอิงอ๋องมาโดยตลอด นางไม่พอใจรัชทายาทดังนั้นคนในครอบครัวนาง ไม่สมควรใกล้ชิดกับรัชทายาทมากเกินไปจึงจะถูก หรือเบื้องหลัง องค์หญิงซุนอันแอบเข้าไปเป็นพรรคพวกของรัชทายาทแล้วหรือ มีหน้าหลายวันก่อนไทเฮาถึงได้รับสั่งให้เจียหมินเข้าไปพำนักในวังหลวง ช่วงนั้นเจียหมินไม่ได้ไปเยี่ยมสนมเสียนที่ตำหนักหลินชุย ที่แท้ก็เพราะหาที่พึ่งใหม่ได้แล้ว มีความคิดมากมายผุดขึ้นในใจ หากสีหน้าขององค์หญิงรองยังปกตินางเดินเคียงเจียหมินอย่างกระตือรือร้น หลายวันมานี้ไม่เห็นเจ้าไปเที่ยวเล่นกับพวกเราเลย มีเรื่องติดพันอยู่ที่ใดหรือ เจียหมินจำเลืองมองฮวาหลิวหลีแวบหนึ่ง วันทั้งวันนางต้องอยู่กับฮวาหลิวหลี ยังจะมีเวลาไปเที่ยวเล่นกับสหายอื่นได้อย่างไร แต่นางไม่มีทางพูดถึงเรื่องน่าอับอายเช่นนี้แน่ จึงพูดปัดอย่างคลุมเครือว่า ช่วงนี้มีเรื่องติดพันน่ะ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง องค์หญิงรองสังเกตเห็นเจียหมินลอบมอง วาหลิวหลีผาดหนึ่ง ก็รู้สึกว่าการคาดเดาของนางยิ่งเข้าเขา องค์หญิงซุนอัน และครอบครัวเข้าเป็นสมัครพรรคพวกกับรัชทายาทที่คิดเอาไว้แล้ว และคิดว่าสกุลเหยาเองก็น่าจะเอนเอียงไปทางตำหนักบูรพาเช่นกัน นางเก็บรอยยิ้มมุมปาก เงยหน้ามองอิงอ๋องที่เดินนำอยู่ข้างหน้า ในสมองมีความคิดวนเวียนมากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กล่าวคำ เหตุใดรัชทายาทถึงประทับกับองค์หญิงฝูโซ่ได้หรือ อิงอ๋องมองดวงหน้าผุดผ่องของฮวางหลิวหลีเพราะต้องเดินขึ้นบันได ผิวหน้าของนางมีเลือดฝาดอย่างเห็นได้ชัด จนเขาต้องเบือนสายตามองไปทางอื่นอย่างขัดขืน เพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าว แก้มก็แดงเพียงนี้แล้ว ธิดาสกุลวาช่างมีร่างกายอ่อนแอเสียจริง พบกันโดยบังเอิญเท่านั้น บันไดหินสูงชัน เรากลัวว่าองค์หญิงจะหกล้ม ต้องพยุงนางจึงจะวางใจ รัชทายาทเดินตามจังหวะการก้าวเท้าของฮวาหลิวหลีอย่างให้ความร่วมมือเต็มที่ เขาเดินอย่างเชื่องช้า เราจำได้ว่าพี่ใหญ่เองก็ไม่ได้ศรัทธาเรื่องพวกนี้ ฉะไหนวันนี้ถึงมาร่วมงานได้ด้วย รัชทายาทเสด็จมาได้แล้วกระหม่อมมาไม่ได้หรือ อิงอ๋องพูดด้วยน้ำเสียงประหลาด หรือว่าอารามเต่าแห่งนี้เป็นของรัชทายาทเพียงองค์เดียว เขาจะบอกรัชทายาทได้อย่างไรว่าท่านแม่ไล่ให้มาอธิษฐานขอพรเรื่องคู่ครอง ที่นี่พี่ใหญ่พูดถูกต้อง เราพูดผิดเอง รัชทายาทยิ้มอ่อนโยนพร้อมกับกล่าวคำขอโทษ ทว่าอิงอ๋องกลับต้องสะดุ้งตกใจกับท่าทีของรัชทายาท วันนี้รัชทายาทไม่เป็นอันใดใช่หรือไม่ ในอดีตเมื่อใดที่เขาต่อปากต่อคำกับรัชทายาทเขาต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบทุกครั้งไม่เว้นแม้แต่ครั้งเดียวนี่รัชทายาทขอโทษผู้อื่นเป็นด้วยหรือแน่นอนว่าเขาทำไม่เป็นรัชทายาทจะยอมลงให้เพียงเพราะเขาเป็นพี่ใหญ่เช่นนั้นหรือ ให้นอนหลับฝันไปยังง่ายกว่าให้รัชทายาทยอมลงให้เขาแต่วันนี้ไม่เพียงรัชทายาทยอมลงให้เขาแต่ยังมีท่าทีเหมือนคนพูดง่ายมากใหญ่ท่าทางอ่อนโยนและใจกว้างของรัชทายาทถึงได้ดูน่าสะอิดสะเอียนนักหรือว่านี่เป็นวิธีรับมือแนวใหม่ของรัชทายาทยิ่งคิดยิ่งสงสัยอิงอ๋อง ถลึงตาใส่รัชทายาทสีหน้าเคร่งเครียดจากนั้นก็ไม่กล่าวคำอีกพี่ใหญ่มีนิสัยเช่นนี้มาโดยตลอดไม่มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดรัชทายาทหันกลับมายิ้มให้ฮวาหลิวหลีจะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ฮวาหลิวหลีมองอิงอ๋องแวบหนึ่งแล้วหันมามองรัชทายาทมิได้เอื้อนเอ่ยอิงอ๋องงุนงงไปหมดแล้วเขามิได้ตำหนิว่าองค์หญิงฝูโซ่ไม่ดีและองค์หญิงฝูโซ่จะเก็บมาใส่ใจอันใดกันเขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างแต่ก็นึกไม่ออกว่าไม่ถูกต้องตรงไหนหรือเพราะวันนี้รัชทายาทดูผิดแปลกไปจากปกติทำให้เขาคิดมากเกินไป พอไปถึงแล้วเราจะจุดตะเกียงอายุวัฒนาให้เสด็จพ่อเจ้าจะไปกับเราหรือไม่เมื่อเห็นบันไดหินที่ทอดยาวใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วรัชทายาทกลับเดินช้ากว่าเดิมหากไม่อยากไปเราจะให้คนเดินเที่ยวเล่นเป็นเพื่อนเจ้าไปด้วยกันเถิดเพคะวาหลิวหลีตอบไปด้วยกัน ได้ ก้าวข้ามบันไดหินขั้นสุดท้ายแล้วรัชทายาทก้มลงมองมือที่กุมกันก่อนคลายมือของตนออกอย่างเชื่องช้าแล้วเก็บมือเอาไว้ใต้แขนเสื้อไปกันเถอะเรารีบไปจุดตะเกียงกันก่อนที่พิธีสวดจะเริ่มต้นขึ้นอิงอ๋องลังเลก่อนก้าวตามคนทั้งสองเมื่อไปถึงห้องโถงใหญ่มีนักพรตออกมาต้อนรับอธิบายข้อควรระวังในการจุดตะเกียงผู้มีจิตศรัทธาต้องจุดตะเกียงประเภทใดหรือขอรับมีนักพรตอายุน้อยรูปหนึ่งเดินมาคำนับฮวาหลิวหลีจุดตะเกียงพบหน้าก็แล้วกันฮวาหลิวหลีล้วงตั๋วเงินออกมาจุดตะเกียงพบหน้ามีราคาแพงที่สุดวงหนึ่งผู้มีจิตศรัทธาจุดให้ผู้ใด หรือขอรับรัชทายาทและอิงอ๋องหันกลับมามองตาพร้อมกันเพราะตะเกียงพบหน้านั้นล้วนจุดให้ผู้วายชน ว่าหลิวหลีเงยหน้ามองรูปปั้นเทพสารสิงก่อนรุดหน้าคำนับรูปปั้นข้าจุดให้เหล่านักรบผู้พลีชีพในสนามรบราชวงศ์จิ้นของพวกเราเจริญรุ่งเรืองแผ่นดินสงบสุขอาณาประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขหวังว่าพวกเขาจะเกิดใหม่เป็นราษฎรราชวงศ์จิ้นของพวกเรามีชีวิตสงบสุขสืบไปคำนับแล้วฮวาหลิวหลีก็ลุกขึ้นจากเบาะได้ยินรัชทายาทเอ่ยว่าเช่นนั้นเราจุดตะเกียงให้พวกเขาด้วยเดียวหรือไม่ดีเพคะวาหลิวหลียกมุมปากขึ้นกลายเป็นรอยยิ้มกว้างขอพระทัยรัชทายาทเพคะจุดตะเกียงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวงย่อมสามารถทำให้เส้นทางไปสู่ภพหน้าของชายชาติทหารเหล่านั้นสว่างไสวและราบรื่นกว่าเดิมจบบทที่50ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ